สวัสดีจ้าพี่น้อง ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา 20 นาทีนะคะ ได้รับพัสดุจากคุณแม่ติ๋วนะจ๊ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบแต่ความโชคดีตลอดไปเด้อนะคะ คุณแม่ติ๋วนะคะ ทางช่อง YouTube แม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel นะคะ ยายแม็กก็บ่ทันได้รู้หรอกค่ะว่าในนี้เป็นอีหยังเนาะ แต่ก็ลุ้นไปพร้อมกันกับยายแม็กค่ะพี่น้อง โอ้ย กล่องปิดแน่นอย่างดีเลย แกะบ่ถืกนี่ จะหาผู้มาแกะซอยซะบ่จั่งใดนี่ <laughs> หาหม่องแกะบ่ได้เลยพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงเนาะ ก็ใช้ชื่อแม่ติ๋วนะจ๊ะ เป็นน้ำนะ เป็นน้ำๆ นะคะ อยู่นี่นี่ เขย่าเบิ่งแล้ว เขย่าก่อนเปิด คือสิบ่ใส่อีกเลยจากกล่องนี้ มีฮอยแตกมาพร้อม <laughs> เดี๋ยวยายแม็กจะให้ดูเด้อ ตัดบ่งามจ้ะพี่น้องจ๋า กรรไกรก็หักเด้อจ้ะ ด้ามกรรไกรหักนะคะ โอ้ย สมัยอยากได้ผู้เปิดซอยแต่ได้บัดนี้ พี่น้องลุ้นยากปะจ๊ะ หาเวลาเอานาทีสะดวกจ้ะพี่น้องจ๋า เจอแล้วจ้ะ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วนะจ๊ะ ป๊าด แม่ก็ส่งมาหลายแท้จ้านี่ น้ำปลาร้าตั้งหกขวดเอาโลด โอ้ย อย่างหนัก อย่างหนัก โอ้ย น้ำปลาร้าแซ่บ น้ำปลาร้านัวจ้ะ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วนะจ๊ะ ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่โลโก้สวยๆ จ้ะ แล้วก็มีกุนเชียงด้วยนะ ป๊าดโถ กุนเชียงน่ากินแท้ สนใจก็ติดต่อเด้อนะคะ ช่องแม่ติ๋วนะจ๊ะ Channel นะคะ แม่เพิ่นก็ขายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่เพิ่นส่งมาให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ ขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบแต่ความโชคดีตลอดไปจ้า น้องอุด้วยเด้อนะคะ รวมทั้งครอบครัวคุณแม่ติ๋วนะคะ ลูกหลานสุขุสุขคนเนาะนะคะ ขอให้มีความสุขพบแต่ความโชคดีนะคะ ค้าขายร่ำรวยนะจ๊ะ ยายแม็กก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ พี่น้องคะ เมื่อกี้ไปนามาแล้วบ่ให้เห็นหน้า <laughs> ไปนาไปขุดผักบุ้งมาแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ อ่ะ จังใดก็อยู่หน้าบ้านแล้ว ให้เบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งหน้าบ้านยายแม็กจักหน่อยนะคะ อยากบักม่วงนำยายแม็กบ่เนี่ย ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณคุณแม่ติ๋วนะคะ น้ำปลาร้าหกขวด กุนเชียงด้วยนะคะ เซตน้องคิวละบัดนี้กุนเชียงนี่ หน้าบ้านกำลังสิค่ำสิมืดแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจัก 4 นาที 5 นาทีนี่แม่เนาะ <laughs> ถ่ายคลิปทั้งทีก็ได้ว่าซั่นว่า กะยายแม็กก็คิดฮอดสุผู้สุคนนะคะ แต่ว่างานยายแม็กหลายนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งยายแม็กก็ออกจากเครียดกับเรื่องงานอยู่นะคะ เดี๋ยวให้สำบายใจกว่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาทำใจ เรื่องอีหยังเดี๋ยวมาเว้าให้ฟังคลิปหน้าจ้ะ ว่ายายแม็กเครียดเรื่องอีหยังเนาะ เดี๋ยวจังสิเว้าให้ฟังดอกจ้ะ ได้ 4 นาทีแล้ว อ่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกการให้เกียรติติดตามรับฟังนะคะ รถเกี่ยวข้าว บ่แม่นรถยายแม็กเด้อ นี่รถอามาฝากจ้ะพี่น้องจ้า นี่รถเกี่ยวข้าว ยังเหมือน นี่ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบแต่ความโชคดีตลอดไปจ้า สวัสดีค่ะ